สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำแกงส้มปลากระพงดอกแค รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับวิธีการทำพริกแกงส้มแบบง่ายๆไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของพริกแกงส้มนะคะ ก็จะมีขมิ้น3แง่งพริกสด15เม็ดพริกแห้ง15เม็ดหอมแดง50กรัม กระเทียม40กรัม เกลือแกง1ช้อนชากะปิครึ่งช้อนแกง ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำพริกแห้งแล้วก็พริกสดใส่ลงไปนะคะ ส่วนพริกสดนะคะ วันนี้ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ ตามด้วยเกลือแกง 1ช้อนชานะคะ การใส่เกลือลงไปก็จะช่วยให้ตำพริกได้ละเอียดง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะตำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้พริกของเราละเอียดดีนะคะ สำหรับพริกของเราก็ละเอียดได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ขมิ้นลงไป 3-4 แง่งค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ ก็ตำให้ละเอียดได้ที่สุดค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไป ตำส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดอีกรอบค่ะ สำหรับสูตรพริกแกงวันนี้ก็จะเป็นสูตรของปักษ์ใต้นะคะ เราก็จะใส่ขมิ้นลงไปด้วย 3-4 แง่งค่ะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ถ้าใส่ขมิ้นก็จะทำให้แกงส้มของเราสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมค่ะ สำหรับพริกแกงส้มของเราก็ละเอียดได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาละเอียดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระปิลงไปครึ่งช้อนแกงค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกตำก็สามารถนำไปปั่นให้ละเอียดได้เลยนะคะ แต่ถ้าตำคือจะอร่อยกว่าปั่นค่ะ ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ค่ะสำหรับพริกแกงส้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่ากับเครื่องปั่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการแกงส้มค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ต้มน้ำให้เดือด พอน้ำของเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงส้มที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนแกงพูนๆค่ะ สำหรับพริกแกงส้มของเราที่เราตำนะคะ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ละเอียดก็ต้องนำไปปั่นในเครื่องปั่นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะใส่ปลากระพงลงไปค่ะ สำหรับปลากระพงเราก็นำไปขอดเกล็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ แกงต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ปลาของเราสุกดีค่ะ ค่ะสำหรับปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ใช้เวลาแกงไม่นานค่ะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ใครจะใส่ชูรสก็ได้แล้วแต่ความชอบเลย ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลาค่ะสำหรับน้ำปลานะคะ เราจะใส่แค่1ช้อนแกงก่อนค่ะ เพราะว่าในพริกแกงส้มของเรามีทั้งเกลือแล้วก็กะปินะคะ เราจะใส่แค่นี้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะคนเพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ ก็คนเบาๆค่ะ ระวังอย่าให้ปลาเละนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ดอกแคลงไปค่ะ สำหรับดอกแคนะคะ เขาก็จะสุกง่าย เราก็จะใส่ทีหลังค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นผักอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบความสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกงต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ดอกแคของเราสุกดีนะคะ สำหรับดอกแคของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไป คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย ชิมรสชาติให้ได้เปรี้ยว หวาน เค็ม 3รสนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการทำแกงส้มปลากระพงดอกแค รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ